กิ๋นดีปะวันนี้เขาจะปาไปกินเบบี้ไมเครปบุฟเฟ่อร่อย คุ้มค่า
คุ้ม
สะอาด
สะอาด อืม หอมมาก
อืม
ใช่ไหม หอมมาก
อืม สวัสดีเจ้า กิ๋นดีปะวันนี้เขาจะปาไปกิน เบบี้มายเครปบุฟเฟ่เย้
จะกรูบ่าวน้อย
ป้าเขาฟ้าไปกินเบบี้มายเครปบุฟเฟ่อร่อย คุ้มค่า
คุ้ม
สะอาด
สะอาด
แนะนำปะปะถึงแล้วสวัสดีค่ะแม่ค้า บกมือหน่อย
เย้เย้เย
เย้้
อัด
มึงสั่งอย่าง
สั่งพริกเผาไข่ปูอัด
เหมือนเดิม มาเจือเนาะ
มาเจือ
อืมกระติก
แต่ติ๊กเอาเปิงมาได้นะ <laughs> เอาเปิงไอ้เตอร์พริกเผาไข่เหมือนเดิม
อ๋อเป็นพิธีอ่ะ
<laughs>
อันนี้มีออเดอร์สี่อันแม่งก็เจ้า โอเค แม่ค้าขายดีขนาด
มาได้ขายดีเด้อขายเคปจ้า
ทำ
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว มากินให้ดูกำเหรอ งามงามงาม
ยำยำ อืม เลิศหอมมาก อ้าวมึงเอาอย่าง
มามาแล้วกูติ๊กคนเดียว กูอยากกินของหวาน กูจะเอา เอากล้วย เอาฝอยทอง เอาชีส เอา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 นมข้น เดี๋ยวเจอกันกูต้องหวานมากๆ
ปังสุด
ค่ะ ได้แล้วนี่ของกูเขาไส้เน้นๆ ไส้เน้นๆอืมนี่ตาใดค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
อันนี้สามสิบห้าจ้ะ
สามสิบห้า
ของเปิ้ลเราตะได
สามสิบเจ้า
ค่ะ
สามสิบบาทจ้า
สามสิบห้าอิ่มเลยค่ะ ก็กินข้าวแล้ววันนี้ กินกิน
ของกูกรอบ
กรอบกรอบกรอบเอากินเนาะกินเนาะ
กินเลย
อืม
ชามะ ฉ่ำมากฉ่ำมากเมื่อกินเคฟแล้วเราไปเดินแอลบอ
อืม ไปไหน
แอลกาดหลวงอะ
ไปหยัง
ไปเดินโง่โง่
ตรงวันนี้ผู้ใจหรอกมาโง่ตั้งแต่
<laughs> อย่ามานะ
มาอุ้มมา ช่วงไทยกรรม
เมืองกำ
วันนี้ขอเสนอคำว่า
ซับเบอรี่
แปลว่าอย่างอี
ปินปอนตลบตะแลง
จากหน้ามือ
เป็นหลังตีน
ต้องยกตัวอย่างก็อี
ก็ต้องโยกนะเพื่อจะบอกหูนะมึง
อ่ะก็ได้ก็ได้ อีโมเมอีซับปะลี่
ฮั่นมึงด่ากู
ไม่แล้ว
โอ้ ขอบคุณเจ้า
ร้านเปิดปิดกี่โมงเจ้า
เปิดสี่โมงเจ้า
สี่โมงแรงเนาะ
ถึงสี่ทุ่มเจ้า
ถึงสี่ทุ่มเปิดวันไหนบ้างค่ะ
เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ
วันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดวันติดเนาะ
เจ้า
เจ้าแนะนำให้มากินเนอร์ล้ำขนาดไส้แน่นไม่แพง
ซอสเยิ้มๆ
อันนี้ สี่ทุ่มจะปิดแล้วเนาะอันนี้ทำมามาปิดรายการที่นี่เลยเนาะ
เจ้า
ไปฝากร้านตัวนะคะร้านจะอยู่เส้นอ่าเส้นราชภัฏขาออกไปขวางสิงห์นะเจ้า ยังได้ก็เข้าไปติดตามในเฟซ <laughs> ในใน Facebook แล้วก็
<laughs>
ไอ จี ของร้าน Baby My Crepe Buffet ตัวนะเจ้า มีคำว่าเจียงใหม่ตั้งหลังตัวเนอะ
ใช่ใช่ใช่
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
เป็นกำลังใจให้ฮันน้องผมอยู่เด้อ
ป้ากันใหม่คลิปหน้าจะไปไปกี่ตั้งใดก็ฝากติดตามตัวนะเจ้า
บ๊ายบา
รับวันนี้ บ๊ายบา
ยบ๊ายบาย
ย
แฟนประกาศเอาแฟนแม่กาบ๊ายบายตอย
ผัวไม่กล้าบ๊ายบายยัง
ผมแม่กามีต่างหลังบ๊ายบาย
เอ้ ย